ข้อแรก ผู้ที่เกิดวันจันทร์ มีเสน่ห์เหมือนแสงจันทร์ ที่ดึงดูดทั้งกวีผู้ชื่นชม และดึงดูดหมู่แมลงยามค่ำคืน คนวันจันทร์มักถูกรายล้อมด้วยผู้คน แต่ก็มักจะดึงดูดคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ หรือเข้ามาเพื่อหลอกลวง โดยเฉพาะเรื่องความรัก นี่คือจุดอ่อนไหวที่สุด คนวันจันทร์มักอาภัพเรื่องคู่ มักทุ่มเทจนหมดใจ แต่กลับถูกเอาเปรียบ ถูกหักหลัง หรือต้องเป็นฝ่ายเสียน้ำตาอยู่ร่ำไป ประการต่อมา คือความหวั่นไหว ดวงจันทร์มีข้างขึ้นข้างแรมฉันใด อารมณ์ของคนวันจันทร์ก็ไม่คงที่ฉันนั้น มักจะอ่อนไหว คิดมาก เก็บทุกคำพูดของคนอื่นมาใส่ใจ ความไม่มั่นคงทางอารมณ์นี้ทำให้ชีวิตมักขาดความสงบสุข ต้องวนเวียนอยู่กับความกังวล ทั้งที่เรื่องราวยังไม่เกิดขึ้น มักเป็นคนขี้เหงา ทั้งที่มีคนอยู่รอบกาย แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยวในใจ
ตามตำราโบราณว่าไว้ กรรมเก่าของคนวันจันทร์ มักผูกพันกับการผิดสัจจะในเรื่องความรัก หรือการใช้เสน่ห์ในทางที่ผิดในอดีตชาติ ชาตินี้จึงต้องมาเรียนรู้บทเรียนแห่งความเจ็บปวด ต้องเรียนรู้ที่จะรักอย่างมีสติ และต้องเผชิญกับความไม่แน่นอน เพื่อฝึกจิตใจให้เข้มแข็ง หนทางแก้ไขคือ การตั้งสติให้ทันอารมณ์ ต้องหัดมองโลกตามความเป็นจริง ต้องเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง มากกว่าการโหยหาความรักจากผู้อื่น การทำบุญเกี่ยวกับน้ำ เช่นการปล่อยปลา การถวายน้ำดื่มแด่พระสงฆ์ หรือการทำบุญกับคนชรา จะช่วยให้จิตใจสงบและมั่นคงขึ้น เมื่อแสงจันทร์เรียนรู้ที่จะส่องสว่าง โดยไม่หวั่นไหวไปตามแรงลม เมื่อนั้นเสน่ห์ที่มีจะกลายเป็นคุณ แทนที่จะเป็นโทษ